สวัสดี พี่น้อง สุขุสุขคน วันนี้ ไปตลาด ไปซื้อของวันศุกร์ไปซื้อของมาไว้ตะกินตัว มื้อนี้ได้หยังมาแน่สิเบอร์เปิดเผยเบิ่งเด้อพี่น้อง แต่ว่าราคาก็สิบ่ได้บอกกันจำแนกลงไปดอกเพราะว่า มันก็แพงแน่นอนอยู่แล้วล่ะมันแพงกว่าเมืองไทยอยู่แล้วล่ะ ของมาแต่บ้านเฮา ถุงนี่น่ะ ถุงนี่ สี่สิบแปดยูโรพี่น้อง ถุงนี่ ถุงนี่ มันก็บ่หลายเพราะว่ามันเป็นเส้น ถุงนี่เท่าใดล่ะ ถุงนี่ยี่สิบเอ็ดยูโรพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเฉลยทีละ ทีละถุงเนาะ อันนี้ถุงนี่บ่หลายเฮาได้ดอกมันมันยัง อันนี้คือกัน ไข่เค็มพี่น้องไข่เค็ม ไข่เค็มมาจากเมืองจีนพุ่นล่ะจักมาจากเมืองใดล่ะมันบ่แม่นเมืองไทย สิแม่นเมืองจีนนั่นล่ะไข่เค็ม หกหน่วย ที่ที่จริงเฮ็ดเองก็ได้แต่ว่าไข่เป็ดอันนี้มันเป็นไข่เป็ดเด้อพี่น้องมันเป็นไข่ไก่ คันไข่ไก่เฮ็ดเองก็ได้บ่ยากดอก แต่อยากกินไข่เป็ด อันนี้เส้นขนมจีนจ้าเส้นขนมจีน อันนี้มันติดป้ายไว้สองยูโรแพงแพงกว่าร้านแขกอยู่ ค่าแพงกว่าแพงกว่าร้านอินเดียพี่น้อง แต่ว่ามันก็ได้ไปร้านนี้แล้วก็เลยซื้อซะ ห่อละสองยูโรพี่น้องอันนี้ ขนมจีนทั้งหมดอยู่ในนี่ขนมจีนกับไข่กับมีสิมีเครื่องเทศเครื่องเทศเราเอาไป ออกข้างนอกแล้วล่ะ ตอนนี้ถุงนี่ ถุงสี่สิบแปดยูโรนี่มาสิมาเบิ่งบัตรพี่น้องได้หยังแน่ แอนแอน หัวปลีพี่น้องหัวปลี หมู่สิมาวันอาทิตย์นี่ ยังคิดเมนูบ่ได้อยู่ สิกินหยังวันนี้ดอก หัวปีแกงปีแกงหัวปีใส่ไก่คือสิแซ่บเนาะหรือแกงใส่ปลาคอใหญ่ แกงหัวปีใส่ปลา ว้ายคือสิแซ่บว่ะ มื้อนี้ โอ้ย เกิดหาแต่แนวกินได้บัดเทื่อนี่ตอนนี้กำลังหิวพี่น้อง บ่อึดแนวอันเมนูคิดอยากนั่นอันตอนหิวหิวนั่น ผู้ใดก็อย่าไปสาเฮ็ดเด้อไปซื้อกับข้าวยามหิวนี่ โอ้ยนั่นก็อยากนี่ก็อยาก ผักขาพี่น้องผักขา ผักชีผักหอมป้อมผักหอมป้อมพี่น้องผักหอมป้อมงามงาม เนี่ย หอมป้อมก็งาม มะละกอมะละกอ อยู่พี่ก็ได้ตำบักหุ่งคือกันละสดสดจ้าสดอยู่ แพงกีตูเมืองแขก เอาไปเอาว่าผิดไปถึงพี่น้องเอ้ย หิวคิดอยาก ว่าเปิ้นไปทั้งอื่นผุนไหม หมักหุงมาจากแขกผุนละเมืองแขกสตอมาจากบ้านเฮาเด้อพี่น้องสตอแพ็ค อันนี้ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวอันนี้ เจี๊ยบมอน ชอบกินผัก มะเขือมะเขือพี่น้อง มะเขือก็งามอยู่นี่ งาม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 มะเขือสดสด มะเขือกับกิโลหนึ่ง โหระพามาจากบ้านเฮาผุนละโหระพาเมืองไทย โหระพา มะแข้งมะแข้ง แข้งก็ได้ไม่แต่ผักไม่แต่ของกินนี่แหละพี่น้อง คิดอยากเห็นบ่ คิดอยากกินของหวานอีกแล้วพี่น้อง สาเก สาเกเชื่อมจะเชื่อมสาเกสู้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง <laughs> ซื้อมากินดูพี่น้องคันไปเจอย่ำใดก็เอามาย่ำนั้นบ่ขาดจักเทื่อ เพราะว่ามันโดนๆมันจังสิมีมาขาย สาเกนี่ก็ได้งามอยู่ สาเก นี่ล่ะพี่น้อง อันสุดท้ายอันสุดท้ายแว่งกมู ทุเรียนจ้าทุเรียนทุเรียนมีกินตลอดพี่น้อง
ทุเรียน
อยู่เมืองนอกได้กินทุเรียนตลอดเด้อ โมเมนฤดูมันก็ได้กิน จักฤดูใดดอกบ่ฮู้ฤดูอยู่นี่ เพราะว่ามันมีกินอยู่ตลอดไหม เห็นอยู่ตลอดจะมาแต่ไส ทุเรียน มีกินตลอดปีพี่น้องอยู่เมืองนอก นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปตลาดมาย่ามหิวกันนี่ล่ะ นี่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  คักบ่โอ้ย นี่จะแนวแซ่บๆ กินผักกินยานี่ล่ะพี่น้องแต่มันก็มาไกล ช่วงนี้หน้าหนาวมันปลูกผักบ่ได้ปลูกผักกินเองบ่ได้ก็ต้องซื้อเขา ปกติอยู่สวนผักชี ผักหอมปอมผักซี่ต้นหอมกับ สะระนงสะระแหน่อยู่น้ำสวนมันก็มีกินบ่ยากอันยามร้อนน่ะแต่ว่ายามหนาวนี่ ซื้อ นี่ล่ะพี่น้องมาอวดมาอวดของไปซื้อของเอเชียร้านเอเชียมา นี่ล่ะแนวใด ก็หมดไป หกสิบ หกสิบยูโรนั่นล่ะหมดนี่ พี่น้อง นี่ล่ะหกสิบยูโร จ่ายกับข้าวแต่ละเทื่อกะ หลายเติบอยู่เนาะ จังได ของอยู่ของกินเนาะมันต้องซื้อต้องหา ถ้ามาหากินก็ต้องกินสันตนะได้เงินมากก็ซื้อกิน จังไดคน ปุถุชนคนธรรมดาก็ต้องหาอยู่หากิน ธรรมดาเนาะพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ ขอบคุญขอบคุณเด้อที่ติดตามชมจังใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ ให้กำลังใจกันไปโดนๆเนาะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเนาะ